สวัสดีจ้าพี่น้องลูกหลานทุกผู้ทุกคนยามมื้อเช้า อันมื้อนี้คุณแม่พรแสวง ก็มาคือเก่าเฮ็ดคือเก่าละอาชีพเนาะมาเข้าสวนเบิงมาเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆในสวนเท่าที่เฮาจะเฮ็ดไว้ไว้เฮ็ดได้เนาะเฮาก็อย่าหักโหมเกินไปในการเฮ็ดงานเนาะ อันหลักๆก็คือว่าขาดบ่ได้ก็คือมาเลี้ยงหมาพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอันโบราณเพิ่นว่าคันเฮา บ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดการเพิ่นว่ากินข้าวอิ่มแล้วนอนคือหมามันแม่นอีหลีตัวพี่น้อง คำบางคำโบราณเพิ่นเว้ามันเป็นเรื่องจริงเด้เบิ่งเห็นตัวอย่างหมาคุณแม่ตีละกินอิ่มแล้วก็นอนขี้ขานคือหมาเพิ่นว่าหมาน้อยสองโตพี่น้องเอ้ยสวนคุณแม่หนุนปากทางเข้าสวนพี่น้องบัดที่นี่เนาะ คนนั่นคนมัน บ่มีเมตตา บ่มีความรักของชีวิตที่มันเกิดมาในโลกนี้ด้วยกัน ก็เอามาถิ่มเอามาปล่อยไว้ ในสวนคุณแม่นี่ทางเข้าสวนเนาะ ที่นี่ปล่อยแล้วเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย ปล่อยแล้ว หมามันก็บ่มีกินเนาะมันก็แล่นโตจ่อยๆแห้งๆผอมๆคุณแม่ก็เลยเอาข้าวให้มันกินพ่อในเมื่อมันได้กินข้าวนำเฮามันก็จงรักภักดีเฮามันก็แล่นมาอยู่ในสวนเฮาเนาะในเมื่อมันมาอยู่นำแล้วก็มันเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งคุณแม่ก็ต้องรับผิดชอบดูแลมันไปก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าการดูแลชีวิตชีวิตหนึ่งบ่ว่าจะเป็นสัตว์บ่ว่าจะเป็น คนหืออันใดก็แล้วแต่ถ้าเฮาบ่พร้อมเฮาอย่าไปสร้างภาระให้ชีวิตของเฮาเพราะว่าการที่เฮาสร้างภาระให้ชีวิตของเฮา มันเป็นทุกข์อยู่เด้พี่น้องแต่พอดีว่าคุณแม่พรแสวงบ่ได้คิดว่า อันมันเป็นทุกข์คือชีวิตของคุณแม่พรแสวงคือเฮาสามารถจะรับผิดชอบมันได้เฮาก็เลยเอามันมาเลี้ยงถึงมันจะกินกินนอนนอนก็เป็นชีวิตของ อัน เฮ็ดให้เฮาเห็นให้เฮาเรียนรู้กับ เหตุการณ์ต่างๆในแต่ละชีวิตเพิ่นว่ากินแล้ว อิ่มแล้วขี้ข้าน กินอิ่มแล้วนอนคือหมาคำบางคำโบราณเพิ่นเว้ามันเป็น เรื่องจริงนั่นโตโตใหญ่ นี่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่มันได้พี่น้องมันมาบังเอิญยังวะไอ้ตัวนี้เอามาเลี้ยงก่อนตัวเดียวคือคือตัวใหญ่ บ้านนี้ตัวน้อยๆนี่จักมาจังใดสองโต จังว่าว่าน่ะกินอิ่มแล้วก็นอนขี้ขานคือหมาโบราณเว้าบ่ผิดนั่นเห็นบ่นั่นก็เลยมาเว้าสู่กันฟังเด้พี่น้องมื้อนี้ อันมันมีเรื่อง อันเรื่องเว้าเรื่องเล่า สู่กันฟังเบิ่งที่ไหนกินอิ่มอิ่มเลยได้บัดนี้ นอนเบิ่งพุ่นน่ะนอนคือว่ามันนอนปานตายเพิ่นว่านี่ตัวนั้นอ่ะตัวนั้นตื่นแน่หาเฮาเว้าถ่ายรูปไปไกลๆเพิ่นตื่นอ่ะนั่นหน้าตาก็เป็นจังซี่ล่ะนั่นเห็นบ่อืมบ่เลี้ยงก็สิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เฮ็ดจังไดพี่น้อง มีคำตอบให้บ่ คันบ่เลี้ยง ฆ่าทิม มันก็เป็นบาปแม่นบ่พี่น้องเฮาศาสนาพุทธเพิ่นว่าอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพิ่นว่าให้มีความเมตตา บางครั้งคำว่าเมตตาเฮามันต้องพอดีเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ไหวอย่าเอาชีวิตมารับผิดชอบ คุณแม่นี่รับผิดชอบมันก็ต้องดูแลมันต้องมาเป็นภาระของเขาให้มันเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อนี่เด้อนี่นี่นี่ อิ่มแล้วเด้พี่น้อง บ้านนี้ยามมื้อแลง มาใหม่เด้พี่น้องมาใหม่มาใหม่มาเฮ็ดหยังหุง แต่ว่ามื้อนี้ หุงไว้ยามมื้อแลงจังมาเลี้ยงใหม่เออนี่สวนคุณแม่ มี อัน ไอ้หยังนี่โบโบราณเนาะวิทยุน่ะนะมีเพลง ฟังเพราะๆเออเด้พี่น้องเด้อเอาแค่นี้เด้อเว้าสู่กันฟังเรื่องหมาหมาแมวแมวเด้เออ อันนี้ก็แมว นั่น แมว อืม แมว ที่นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งกะบอ บอจะไปใส่บอบอบอ บอขี้ขานตัวนั้น มันเป็นตัวผู้ มันมักจับ อัน กระปอมอีหยังกินอยู่ เอาแค่นี้ละพี่น้องเว้าฟัง